ลงในความสักความสมุนกองงัวที่สนามบานท่าหรั่งนะคะช่วงวันที่ 20 พฤษภาคมนะสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะน้องเจอได้คะ
สวัสดีครับ ชื่อเจด้านามายันยนต์ครับ
พี่มาจากวัวชนแดนใต้นะว่าน้องตอนนี้เชียร์อะไรคะน้อง
ชื่อโก้เป็ดอาติวิทย์ยอดนำใจครับหรือว่าลูกมีครับ
ลูกมีนะคะน้องมาจากไหนคะนี่
มาจากไก่โก้กูเวทเอ็มอินนาดใหญ่ครับ
ค่ะว่าตอนนี้อายุกี่ปีได้คะ
อายุประมาณ5-6 ปีได้ครับ
ประมาณ5-6 ปีนะคะน้องก็เป็นลูกของตัวไหนคะน้อง
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนะคะเขาชอบเมียกี่ครั้งคะนี่
ซีกังครับ
สี่ครั้งล่าสุดนานไหนมา
เปไม่ยี่ในครับ
เพมายีในรอบนี้แกตัวไม่ครั้งนะทางชนประเภทไหนคะน้อง
ครับ จนเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะคะนิสัยของเขาเป็นยังไงคะ
นี่ใช้ดีครับ
นิสัยดีนิสัยน่ารักนะคะน้องเดินว่ามันกิโลได้
เดินว่าวันต้องร่ำรู้ได้ครับ
2-3 โลนะคะช่วงนี้ลดลงแล้วยังคะ
ลดเร็วครับ
ลดลงแล้วนะคะน้องว่าเวลาก็ถูกขูรบนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหม
กินยากินน้ำดีครับ
สมบูรณ์นะ
กลมดูครับ
ค่ะเรื่องงานมีการเช้าว่าน้องไปให้เอง
เจ้ากันหน้ายิงกันครับ
พวกเบกันไปนะคะรอบนี้น้องบอกว่ามั่นใจมาจากบ้านกี่เปอร์เซ็นต์ได้
99% ครับ
ประมาณ 99% อีก 1% นะคะ
เว้นไว้วันชนครับ
เวนในกวันชนแล้วก็ช่วยในน้องปลอไม้
เดี๋ยวใช้เข้าก่อนครับ
เดี๋ยวใส่เขาก่อนนะคะ ค่ะให้น้องก็ขึ้น FC แล้วก็คนที่อยู่ทางมันก็น้องเลยค่ะ
ก็ถึง FC ลูกนี้นะครับวันที่20มาช่วยเชียร์ช่วยชมนะครับที่สนามท่าหรั่งครับ
ค่ะมาจะชมจะเชียร์ได้มีหน้าที่สนามบานท่าหรั่งนะคะจนวันที่ 10 พฤษภาคมนะตอนนี้มาหน้าจอนี่คือโกเป็ด อาทิวิทย์ยอดนำซับเอ้ยยอดนำชัยด้วยลูกมี่นะคะคู่นี้เป็นหัวกุยก้าวเดิมพัน220,000 บาทเลยนะคะมาส่งในแก่แดงเคียวเบียร์ชัยรับขายรับของด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะน้องแกข้อมูลพี่เข้ามาค่ะ